ท้องยักเดือนครับตัวแรก
7 เดือนครับ
7 เดือนสูงได้พ่อ
สูง142บวกครับ
142พ่อทอนเปิดจักบาท
เปิด 32,000 ครับ
32,000
ครับผม
ต่อรองไหนบ่พ่อ
ต่อรองไหนครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เง่าอันหลาดพ่อสดพร้อมมั่วตัวนี้นะครับสูง142ท้อง7 เดือนประกันท้องบ่พ่อ
ประกันทองครับผม
มั่วทองโตที่2ครับทอง8 เดือนครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้องตันแห้งนะครับหนังหนาอ่างลึกนะครับตัวนี้เปิดจักบาทพอ
27,000 ครับ
27,000ครับพี่น้อง ซื้อไปรุ่นลูกเลยนี่ ไอ้นุ่มบวมเนี่ย
<laughs>
<laughs> 8 เดือนพอ
8 เดือนครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับบ่าย 2 โมงครับ มื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิงสาวทองแรกครับพี่น้องทอง7 เดือนกับทอง8 เดือนครับอยู่กับพ่อทอนครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
นะครับมื้อนี้ครับแม่สาวทั้งสองโตเลยสาวทองแรกนะครับ
ครับผม
หลัก2กับหลัก3ต้นๆนะครับอยู่บ้าน ทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศล่มแบบแห้งเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับเอาทอง7 เดือนกับทอง8 เดือนนี่ครับง่วกันหนาวขนาดเลยตัวแรกนี่อู้งามแห้งครับสาวทองแรกว่าพอ
ครับผม
สาวทองแรกครับพี่น้องทองจักเดือนพอ7 เดือน
ท้อง7 เดือนครับ
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันครับสาว2ตัวเด้อพี่น้องอ่ะตัวแรกเลยครับนี่สีดำแดงนะครับอ่ะหันหน้ามาโลก นะครับทองจักเดือนครับตัวแรก
7 เดือนครับ
7 เดือนสูงได้พ่อ
สูง142บวกครับ
142พอทอนเปิดจักบาท
เปิด 32,000 ครับ
32,000
ครับผม
ต่อรองไหนบ่พอ
ต่อรองไหนครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เง่าอันหลาดพ่อสดพร้อมมั่วตัวนี้นะครับสูง142ทอง7 เดือนประกันทองบ่พอ
ประกันทองครับผม
32,000ครับพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรี100 โลนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับเอาเป็นสาวทองแรก สีมุมหมกตาล นะครับสีหายากพร้อม นะครับขอบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับหน้าตาหน้าหนกงามดี ขวัญจับอยู่หมองนั่งครับนะครับเล็บกระเทาปกติดีงามพี่น้องงามสดหนาพร้อม นะครับห้องไป32ส่งฟรี100 โล100 กว่าโลกับไปนะครับโทรมาโหลด ตัวทองนะพอเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับผม
เป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่2แห่งตัน <laughs> ลักสอง อ่ะนุ่มซีเต้านะครับนุ่มบวมแล้ว สาวท้องแรกครับ เพศดำนะครับพ่วงหางดำสนใจโทรมาเลยเด้อพี่น้องตัวเง่าเด้อพูด
เงาอัดหลาด
เง่าเนาะพอเนาะ
เงาครับ
แล้วก็สดพร้อมนะครับคุณ นะครับ32,000พี่น้อง32,000ต่อรองไหนผมหมักน้ำอยู่ครับงวดตัวนี้พี่น้องเลยท้อง7 เดือนอเพศครับ เพศดำนะครับเอาเบื้องหลังเพิ่น นะครับนมอู้นมบวมตัวพอ
บวมนะครับ
อ่ะ
หัวสาว
ผสมตัวมากพอเลย
ทุบตัวบะมันครับ
สมปลามันมาก
ครับผม
อ้าวเครื่องโบดครับหนังหนาๆตัวยาวของสี่ครับ32ห้อง ต่อรองกันได้ครับสดแห้ง ปูแมงวันเต็มหัว
ไม่ว่าหลาย
ขนาดล่มแห้งกันได้นี่ เล็บนะครับหน้าเขาเท่าปกติครับ สนใจโทรมาเลยนะครับนี่ขอบหูดำจมูกดำเป็นเครื่องบด สีม่วงหมักตัน นะครับเป็นชุดแรก ห้อง32ครับ นมสีเต่าครับสาวทองแหล่7 เดือนสมโตมากครับ ใหญ่ยาวเรื่องตองสูง142บวกดอก นะครับเพศดำสนิทนะครับ พ่วงห้างดำ
ตื่น
มันตื่นกล่องผมยางโซ่พอดี 32,000 ต่อรองได้อีดอก สาวท้องแรก นะครับเพิ่นแบ่งปันมากับชาวบ้านมาพี่น้องซื้อได้
ครับหัวชาวบ้านครับผม
แต่สันซื้อว่าได้ได้พี่น้องตัวใหญ่ ทอง7 เดือนครับสำหรับตัวแรกได้พี่น้องสนใจกระโทรมาครับค่าโทรกระท้อนประกันจังมือพ่อ
10 มือครับผม
10 มือคือเก่านะครับ
ครับ
นี่สาวทองแรก พี่น้องเบิ่งแมงวันติล่ะเต็มเลย ขนาดล่มแบบแห้งเด้ ทางจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องล่มโอ้ย ตะเกียบยุค่าได้ <laughs> สมบรามันมากครับพี่น้องเอาเบิ้งคักๆสูง142บวกครับไป545คุณอะ โทรมาโหลดครับห้อง32ต่อรองกันได้ ครับพ่อทอน บ่ต้องเกรงใจ นะครับบ่สนบ่ยังหรอกหู้ เอา ต่อไปไปเบิ้งท้อง8 เดือนนะพอวันเนาะ
ครับผม
ขาท้อง8 เดือนครับ งัวทองโตที่2ครับทอง8 เดือนครับเป็นสาวทองแรกครับพี่น้องตันแห้งนะครับหนังหนาอ่างลึกนะครับตัวนี้เปิดจักบาทพอ
27,000ครับ
27,000ครับพี่น้อง ซื้อไปรุ่นลูกเลยนี่ ไอ้นุ่มบวมเนี่ย
<laughs>
8 เดือนพอ
8 เดือนครับ
สมโตมานะพอเนาะ
สมโตครับ
27,000ครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกครับสูงไหนพ่อ
สูง133บวกลบครับ
133บวกลบครับพี่น้องอู้สไตล์นี่เป็นงัวพอดีเลี้ยงพอดีเลี้ยงครับ27ห้องนะครับต่อรองได้นะครับเบิ้ง ใบหน้าเพิ่นนะครับ นี่ นะครับจมูกเพิ่นกับบ่ฉีกบ่แหวงครับเขาสั่นๆพี่น้องนะครับตรงปลายหูฟังขวากันนี้แปดหน่อยนึง ประมาณนิดเดียว นะครับหนังหนาแห้งประกันทองแล้วพอ
ประกันทองครับผม
27
ครับ
ทอง8 เดือนนะครับ
8 เดือนแล้ว
ขวัญจับอยู่หมองนั้นครับหนังหนาลึกอ้วน นะครับเล็บกระเท่าปกตินุ่มสีเต่าครับนุ่มบวมนะเด้อ เพศดำแดงครับดำร้ายก็แดง มาอ้วนใช่หรอ
<laughs> อ้วนดีครับ
พวกหางดำครับนุ่มพี่น้องมึงนุ่มละใกล้แล้วเด้นี่พ่อ ว่าแม่นสิใกล้คลอดแล้วบ่นี่
<laughs>
สนใจก็โทรมาครับพี่น้องเป็นโตที่2ห้อง27สาวทองแหลก นะครับอ้วนๆซื้อไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับหูแห้ง นะครับ8 เดือนประกันค่าทุกค่าทอนกับ10 หมื่นครับ
ครับ
สีออกเหลืองๆพี่น้อง นะครับ เป็นงัวไทยกลางมันเด็ดละ โอ้ยหอมหลังมาปวดแต่ <laughs> เอาอีลา ใกล้แล้วตัวนี้ปีใหม่เสียกินน่องครับพ่อ
ปีใหม่นี่แหละ
เดือนหน้าอะไรโคตรนะพ่อเนาะ
ครับผม
นุ่มตึงแห้งกันได้นี่ นี่ครับนุ่มเพิ่น สาวทองแหลกพี่น้องเอ้ยมือนี้2โตครับสาวทองแหลกเบิดเลย สนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอนได้ครับห้องไป 32,000 กับ 27,000 นะครับนี่คือราคาห้องครับ ราคาคือทั้งต่อรองกันได้นะครับส่งฟรีกัน100 กิโลนะครับ ค่าทกกระทอนกับประกันให้นะครับ10 มื้อ ทองกับประกันให้ครับตัวทองแล้วนะครับตัวนี้บนท้าเราตรวจดอกพี่น้องเอ้ย ลิงตาเดียวกับหูแล้วสาวทองแหลกเลย <laughs> นุ่มบวมปัน <laughs> นี่เอาเบิ้งนุ่มด้วยนะเต่าปะ หมายมันคือจุ่มเขาในพอ แล้วจุ่มเขาในตัวแม่ด้วยนี่
ลูกแม่ แต่ว่ามันก็ว่าลูกแม่
<laughs> เอาเขามาจุ่มเขาในตัวแม่ได้พี่น้องเขาไปจาวาส่วนมากนะครับจุ่มมันฉี่ออกนอกมันเป็นตัวผู้อ่ะนะครับ 27,000 ครับประกันทองครับสาวทองแหลกครับพี่น้องสนใจกระโทรมานะครับหนังหนาๆอ่างลึกจังสี่ครับ ราคาแบ่งปันทองใกล้คลอดนะครับสมโตมามือนี้ล่มแห้งแห้งพี่น้องเอ๋ยนะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาหาพ่อทอนได้ครับพิกัดอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอีกโตนี่ก็งามงามตัวใหญ่พี่น้องเอ๋ย ใหญ่เง่าสีดำแดงตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็32,000ทอง7 เดือนนะพอเนาะ
ครับผม
สนใจตัวไหนโทรมาเลยครับ เบอร์ไลน์ ID ไลน์ได้ไปจ้าขึ้นให้เด้อนะครับพูน มั่วพูนก็มีตัวงามนะครับอยู่บ้านทวีผลครับบรรยากาศตอน
แมงวันหลาย
บ่าย 2 ครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็27,000นะครับทองไก่คอด ครับค่าทุกทอนกับประกันให้ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับจูงโชว์ยังไงครับพ่อจูงคนละ
ไปละ น้อยไป
ยางปกติดีครับ